สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับพี่อีกครั้งนะครับ ในเกม Into the Dead สอง นะครับ วันนี้เราก็จะมีภารกิจล็อกอินรายวันนะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ในส่วนของล็อกอินรายวันซีซั่นวันหยุดนะครับ ซึ่งจะมีเวลาให้ทั้งหมด ตอนนี้มี เก้า วันนะครับ เราก็พอมีเวลาอยู่นะ ก็คืออย่าลืมอัปเดตกันด้วยนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ <laughs> อันนี้พี่พลาดตั้งแต่อีปืนนี้นี่แหละไททันไปทีนึงแหละ แต่คราวนี้พี่ก็ระวังนะคอยสังเกตเหมือนกัน ก็คือล็อกอินนะครับ ก็จะมีรางวัลให้ตามนี้ครับ ซึ่งรางวัลสุดท้ายนี่จะเป็น skin อาวุธของ Striker นะครับ skin ของ เค วัน Striker นะครับ ชื่อ Icy Grip นะครับ ถามว่ามันบวกอะไรครับ เราไปดูในส่วนนี้ได้นะ ก็คือในส่วนของนะครับ Collection นะครับ มันจะเพิ่มกระสุนหีบนะ พี่ลองไปเช็คแหละแต่เดมแต่เดมสึกช่วงนี้ปล่อยเยอะนะ ทั้งที่จริงๆแม่งจะออกภาคสามนะ พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วคนมันจะแบบมานั่งเก็บกันไหมว่าภาคสามจะออกเนี่ยแต่ก็ไม่รู้นะ ใช้เวลาแค่ไหน แต่ถ้าออกภาคสามพี่ก็อาจจะต้องทิ้งภาคสองไปนะครับ เพราะว่าหน่วยความจำในมือถือพี่มันไม่น่าจะพอขนาดภาคสองล่อสองจิกเราลองคิดดูภาคสามก็ต้องใช้มากกว่าใช่ไหมล่ะ น่าจะเอาไม่อยู่อ่ะ บางคนอาจจะคิดเอ้ยพี่ไม่เสียดายทองเหรอ เติมมาตั้งเยอะบอก พี่อยากจะบอกครับไอ้พวกนี้ที่เห็นเตือนตัวเลขทั้งหมดเนี่ยพี่ไม่ได้เติมนะ พี่วิ่งเอา เออ แต่พี่วิ่งบ่อยไง ทุกวันมันก็เยอะแหละ คือถ้าเราทำผ่านภารกิจหมดพี่ว่าเลยสี่แสนไม่ใช่เรื่องยาก นี่ขนาดว่าถลุงไปบ้างแล้วนะ อืมถลุงไปบ้างก็ยังเหลือสี่แสนนะก็คิดดูแล้วกันว่ามันเก็บง่ายไม่ง่ายนะ แต่ภาคสามรู้จะโหดกว่าเดิมเก็บยากเหมือนมีซอมบี้ฟอนเทียซีเปล่าก็ไม่รู้อ้อใช่ อันนี้ก็จะเห็นนะครับ เพิ่มกระสุนหีบถามมันดีไหมมันดีนะครับ เพราะว่าถามว่าปกติพวกตระกูลไรเฟิลจู่โจมเนี่ยเวลาเก็บมันจะให้กระสุนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ดวงดีก็ได้เต็มเต็ม mag อะ magazine ดวงซวยก็ไม่ถึงสิบตับอะไรเงี้ย แต่ถ้าได้กระสุนหีบมาช่วยมันก็ทำให้กระสุนเยอะขึ้นและยิ่งบวกกับ Striker ที่เป็นยิงทะลุทะลวงนี่ก็ น่าจะใช้ผ่านได้ฉลุยนะครับ ก็ควรจะมีไว้นะ ซึ่งพี่ก็จะวิ่งให้ครบแหละ เอ้ยไม่ใช่ล็อกอินพูดผิดวิ่งทำไมล่ะ แล้วตอนนี้ก็จะสังเกตเห็นนะครับว่ามันอืมไอ้นี่เดี๋ยว อีเวนต์นรกสำหรับใครหลายๆคนมาอีกแล้วครับ วิ่งแบบคลาสสิกนะครับสำหรับพี่ก็ผ่านไปเรียบร้อยไม่มีปัญหา คือถ้าเราทำผ่านได้หมดอะทองมันพอใช้แล้วยิ่งเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้น้องสังเกตนะครับ เห็นไหมครับ อย่างพวกอีเวนท์ที่ใช้ตั๋วโทเค็นมันจะมีการ regenerate นะครับ สมัยพี่เล่นไม่มีนะ ต้องซื้ออย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวนี้มันคือถ้าคนเล่นแบบไม่ตายอะ regenerate ทันอยู่แหละห้าห้าตัวมันจะ regenerate ให้เต็มที่ที่ห้าตัวนะ ก็คือให้สำหรับวิ่งได้ระดับวันสิ้นโลกเลยนะ อืม สบายขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้ อาหารหมาก็ไม่ต้องใช้ ถ้าใช้ก็คือเพิ่มความเร็วในการโจมตีแค่นั้นเอง ก็หาเก็บกันได้นะครับ เพราะพี่ก็ยังไม่รู้นะ ภาคสามจะมาเมื่อไหร่ ภาคสามมาพี่ก็อาจจะจำเป็นอย่างที่บอกครับ อาจจะต้องเลิกทำภาคสองไปนะครับ เพราะหน่วยความจำพี่ไม่พอ ก็อาจจะต้องลบออกไป เพราะว่าต้องไปทำภาคสาม แต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าภาคสามลงได้บอก เพราะว่าเครื่องพี่มันก็ค่อนข้างเก่าอยู่เหมือนกันนะ Samsung เอ ยี่สิบ ครับ เผื่อบางทีสเปคไม่รองรับ เพราะตอนพี่เล่นกว่าจะได้เล่นซอมบี้ เอ้ย Into the Dead สอง เนี่ย มันก็ต้องเปลี่ยนมือถือครับ ถึงจะได้ลง เพราะตอนแรกมันสเปคไม่พอเหมือนกัน พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันรุ่นใหม่ๆมันจะ <laughs> เกมใหม่ๆมามันจะรองรับเปล่านะกับเครื่องพี่นะ ถ้ารองรับพี่ก็อาจจะต้องเอา Into the Dead สอง ออกครับ หรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนมือถือไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ อืม ก็จบไปแล้วนะครับกับภารกิจล็อกอินรายวันนะครับ ในช่วงซีซั่นวันหยุดนะครับ เป็นไงครับ น่าสนนะครับ ก็น่าเก็บมันนะ ส่วนใครที่ให้พี่รอพี่ทำรีวิวปืน เอ็ม เอส อาร์ Sniper ใน Zombie Frontier สี่ ก็รอนิดนึงนะครับ คือเก็บครบแล้วครับ แต่เดี๋ยวจะลงให้วันถัดไปหลังจากคลิปนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ได้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจพี่ทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ ส่วนถ้าใครอยากให้พี่ทำบทสรุปเกมอะไรใหม่ๆ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ พี่ก็เข้ามาอ่านเป็นระยะระยะอยู่แล้วครับ ยังไงถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ ถ้ามีอะไรสนุกๆ หรือมีอะไรที่แบบมันอัปเดตใหม่ๆ พี่ก็จะเอามารีวิวมาเล่นให้ดูนะครับ ยังไงก็ขอโชคดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ